มีเด็กชายคนหนึ่งหลับอยู่ในปากของจระเข้ เมื่อแม่ของเขาเห็นเขาก็ร้องกรีดด้วยความตกใจ เธอรีบดึงลูกชายออกมาแล้ววิ่งหนีไปทันที จระเข้ผู้น่าสงสารตกใจและกระโดดออกทางหน้าต่างตามไป เพื่อจะอธิบายว่าเขาไม่ใช่ตัวอันตราย แต่แม่ไม่ยอมฟังอะไรเลยและพาลูกชายจากไป ถึงอย่างนั้นจระเข้ก็ไม่โกรธ เพื่อผ่อนคลายเขาหยิบเครื่องนวดมานวดตัว แต่ดันกลืนลงไปทำให้ทั้งตัวสั่นอย่างบังคับไม่ได้ จากนั้นเขาไปอาบน้ำและเริ่มร้องเพลง Twinkle Twinkle Little Star แม่ได้ยินเสียงร้อง เธอถือไม้กวาดเปิดประตูห้องน้ำออกไป จระเข้ตกใจจึงรีบปิดบังตัวเอง ทั้งคู่ร้องลั่น และเขาก็พยายามปลอบให้เธอสงบลง ต่อมาเขาทำอาหารจานอร่อยให้ลองชิม และแม่ก็ชอบรสชาติทันที หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มแลกสูตรอาหารกัน ร้องเพลงเต้นรำและอบเค้กด้วยกัน พวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกันมาก แต่พ่อไม่ชอบจระเข้เลย เพื่อทำให้เขาไว้ใจจระเข้โยนชุดมวยปล้ำให้ และทั้งสองก็เริ่มแข่งกัน พ่อไม่มีทางชนะคู่ต่อสู้ที่แข็งแรงขนาดนั้นได้ แต่จระเข้แกล้งทำเป็นแพ้อย่างฉลาด พอพ่อเห็นว่าเขาแพ้ก็รู้สึกดีใจ ไม่นานทั้งครอบครัวก็เริ่มยอมรับเขา และจระเข้ก็แสดงโชว์พิเศษให้พวกเขาดูทุกวัน จนกระทั่งวันหนึ่งเพื่อนบ้านเห็นเขาและโทรเรียกตำรวจ เมื่อเห็นอาวุธไฟฟ้าจระเข้ตกใจกลัว ตำรวจยิงลูกดอกยาสลบใส่เขา และเขาล้มลง เขาถูกพาตัวไป ที่นั่นเขาเศร้ามาก เพราะเขาพูดเหมือนมนุษย์แต่สื่อสารกับจระเข้ตัวอื่นไม่ได้ เขาคิดถึงครอบครัวของเขามาก วันถัดมาครอบครัวมาพบเขา เมื่อเห็นจระเข้เศร้าแบบนั้นเด็กชายก็ตัดสินใจจะช่วยเขา เพื่อพิสูจน์ความดีของจระเข้ เขาพาเขาไปประกวดโชว์ความสามารถ แต่ทันทีที่ขึ้นเวที กรรมการต่างตกใจและตำรวจล้อมไว้ เด็กชายขอให้จระเข้แสดงความสามารถ แต่เขากลัวเกินไป เพื่อให้กำลังใจเด็กชายเริ่มร้องเพลงเอง แม้เสียงจะแย่มากจนคนดูหัวเราะกันทั้งฮอลล์ จระเข้ทนดูไม่ได้ เขาซาบซึ้งในความกล้าของเด็กชาย จึงคว้าไมโครโฟน แล้วร้องเพลงด้วยเสียงอันไพเราะของเขา ทุกคนต่างตกตะลึง กรรมการลุกขึ้นยืนปรบมือ วันรุ่งขึ้น กรรมการจึงให้การอภัยโทษเป็นกรณีพิเศษ และจระเข้ก็ได้กลับคืนสู่ครอบครัวของเขา